แต่ว่าอาจารย์นนท์บอกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ครูมาหา ครูของเราเนี่ย ได้มาบอกไว้ว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงที่มีโรคระบาดเรื่องเรื่องโควิดนะครับแล้วก็ มันมันมีความ ทุกข์ ในในใจของทุกคนไม่ใช่ทุกข์กายอย่างเดียวทุกคนป่วยใจ สวัสดีครับณัฐภูเบศรเมธิรัตน์วรากรจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับผมสอนการสวดมนต์ที่ถูกต้องชีวิตเปลี่ยนทุกคนคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ บทสวดมนต์ที่มีชื่อว่ารัตนสูตรนะครับซึ่ง มันมีเรื่องราวมาเมื่อประมาณ สักสามวันที่แล้วนะครับอาจารย์นนท์มาหาผมเดินเข้ามาที่โต๊ะทำงานแล้วก็บอกว่า ให้ผมบอกกับสมาชิกกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ทุกคนว่าจากนี้ให้ไปศึกษา เรียนรู้เรื่องการสวดมนต์บทรัตนสูตร ซึ่งผมก็ถามกลับว่าอะไรคือบทรัตนสูตรอาจารย์นนท์ก็บอกว่านนท์ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราทั้งคนนะไม่รู้นะครับ แต่ว่าอาจารย์นนท์บอกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ครูมาหา ครูของเราเนี่ย ได้มาบอกไว้ว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงที่มีโรคระบาดเรื่องเรื่องโควิดนะครับแล้วก็ มันมันมีความ ทุกข์ ในในใจของทุกคนไม่ใช่ทุกข์กายอย่างเดียวทุกคนป่วยใจมากนะครับ <coughs> โดยที่ คนที่ ป่วยคนที่ทุกข์เนี่ย เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานตรงนี้แล้วก็คนไข้เองก็ทุกข์เพราะฉะนั้น ฝากให้ ให้หนิงเนี่ยบอกกับทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนในกลุ่มอย่างเดียวนะครับใครที่ดูคลิปก็ขอให้รู้ว่าฝากบอกว่าให้ มาศึกษาบทรัตนสูตรเพราะว่ามีผลมากมีผลจริง เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพวกพุทธกาลก็คือ ในสมัยนั้นพระพุทธองค์เสด็จไปที่เมืองเวสาลีนะครับตอนนั้นมีพระเจ้าลิชวีปกครองดินแดนอยู่ก็มีโรคระบาด นะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่ มันเป็นวาระอาจจะเป็นวาระของบาปกรรมของประเทศก็ได้นะครับซึ่ง จะมีการ ได้รับการแก้ไขด้วยการที่พระพระอานนท์ได้ไปทำน้ำมนต์ประพรมแล้วก็มีการสวดบท รัตนสูตรซึ่งผมก็ขอเรียนนะครับว่าบทนี้จะส่งผลให้ ขับไล่ นะครับได้นะครับเราก็ไปคิดเอาเองไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขาจะว่าผม เพี้ยนเพี้ยน นะเอาเป็นว่าผมบอกได้เท่านี้นะครับว่าแล้วบอกอย่างหนึ่งว่า ครูบาอาจารย์ผมถ้าไม่จำเป็นท่านไม่มา นะครับต้องเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นการที่ท่านมาบอกเนี้ยแล้วท่านบอกให้อุทิศบุญให้ตัวเราด้วยนะให้แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วก็คนป่วยให้ทำแล้วน้ำมนต์อ๋อลืมบอกไปนิดนึงนะท่านเอาให้เอาน้ำสะอาดมาตั้งไว้ข้างหน้าแล้วสวดบทรัตนสูตรแล้วเอาน้ำมนต์เนี่ยพรมแล้วเรากินด้วยนะครับพรมไปทั่วบ้าน เนี่ยจะเป็นน้ำมนต์ให้นะครับไปทำดูนะครับสงสัยก็ติดต่อผมมา